สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้ผ้าถุงสวยๆ เป็นผ้าถุงฝ้ายแท้ๆทอมือกับลูกค้าขาของลพบุรี แล้วก็การผสมสีผสมสีธรรมชาติ ย้อมเส้นต่อเส้นเลยคุณลูกค้าขา เขาจะย้อมให้ได้สีที่สวยที่ชัดกับคุณลูกค้า คุณภาพของเส้นได้ เวลาทอนะคะ เนื้อแน่นๆกับคุณลูกค้าขา แล้วก็หญิงก็เอามาตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จรูป รอให้คุณลูกค้าได้ใส่ นี่ค่ะ ซื้อไปใส่ได้สวยเลยคุณลูกค้าขา อัดผ้ากาว ซับในให้นะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ ซับในให้ทั้งตัว ผ้าไม่โปร่งแสง ใส่แล้วสบายกับคุณลูกค้า ผ้าผิวไม่หนักตัวเลยค่ะคุณลูกค้าขา หญิงขายอยู่ที่ราคาถุงละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หญิงไม่คิดค่าส่งเลยนะคะ หญิงส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ และหญิงก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ยังไงนะคะคุณลูกค้า หญิงมีไม่มากค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าหญิงจะเหลือไม่เยอะค่ะคุณลูกค้าค่ะ รีบโทรมานะคะ กับลายสวยๆเช่นนี้ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะคุณลูกค้า ผ้าถุงงามๆถุงนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ